ผู้หญิงคนนั้นจากแผนกรักษาความปลอดภัยมาแล้ว อย่าทำเรื่องเลวร้ายเลย ชิ น่าเบื่อจริงๆ ไม่อย่างนั้นฉันก็สามารถกดโจหาวอยู่ลงไปนอนกับพื้นแล้ว เอาละใจเย็นๆนะ ฮะ น่ารังเกียจผอ.มีเรื่องจะบอก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดสอบนี้จะมีผล รวมถึงคะแนนการขโมยคะแนนของผู้สมัครคนอื่นด้วย หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย เจิ้งเหวินเหวย เรื่องอะไรกัน ใช่แล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อไหร่อาจารย์ใหญ่จะเลิกปกป้องหลินเฟย หัวหน้าเจิ้งนี่ไม่ใช่การตัดสินใจเพื่อเด็กคนนี้ใช่ไหม ผู้ชายคนนี้หลินเฟิงกำลังก่อวินาศกรรมการสอบ มีตัวแปรมากมายในการพิชิตสัตว์ร้าย และเพื่อนร่วมทีมของนายก็ต้องระวังด้วย สิ่งที่คุณเสียไปในวันนี้เป็นเพียงคะแนน แต่ในอนาคตอาจจะเป็นชีวิตของนายก็ได้ อันที่จริงผลลัพธ์ของฉันในการทดสอบครั้งนี้ก็ไม่ได้ดีนัก และแย่กว่าที่ฉันคิดไว้มาก เหตุผลที่ฉันได้คะแนนน้อยก็เพราะว่าทุกคนที่นี่ไม่ได้พยายาม ไอ้เวรนี่ยังมีกฎหมายในโรงเรียนอยู่หรือเปล่า น่ารังเกียจและไร้ยางอาย อย่าอยู่ฉัน ฉันจะฆ่าไอ้เวรน่ารังเกียจนี่ ฮึหยุดแสดงตัวที่นี่ออกจากที่นี่ก่อน ฉันถึงจะควบคุมสถานการณ์ได้ โฮสต์ถูกเพื่อนร่วมชั้นดูถูกได้รับคะแนนวายร้าย50 โฮสต์ถูกเพื่อนร่วมชั้นเกลียดได้รับคะแนนวายร้าย50 ครับ คะแนนพอแล้วสำหรับการสุ่ม ลองเสี่ยงโชคดูหน่อยละกัน ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้รับการล่องหน2 ชั่วโมง เฮ้ย ทำไมยังได้การ์ดสีม่วงอยู่อีก เมื่อไหร่จะมีตำนานสีทองออกมา เหลือแค่500คะแนนเอง ฉันต้องหาทางเก็บคะแนนวายร้ายให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามวิดีโอการหลบหนีของโจฮาอยู่ก็น่าจะสร้างความวุ่นวายได้ หัวข้อกระทู้หัวหน้าหน่วยขี้ขลาดทิ้งเพื่อนร่วมทีม วิดีโอนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อย่าเชื่อเลย การทำวิดีโอปลอมเป็นเรื่องง่ายในทุกวันนี้ ของปลอมอะไร ฉันถ่ายวิดีโอนี้เอง หลินเฟิง อะไรนะ โจฮาอยู่เป็นแบบนี้เหรอ กำลังพูดถึงอะไร ฮาวอยู่ของเราไม่ได้เป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ หลินเฟิง ไอ้สารเลว แกแค่อิจฉาฮาวอยู่ และจงใจทำลายชื่อเสียงของเขา พี่สาวทั้งหลายโปรดดำเนินการควบคุมตัวด้วย เราต้องฟื้นฟูภาพลักษณ์ของพี่ฮาวอยู่ให้ได้ และทำให้เจ้าสารเลวหลินเฟิงเสียใจ เฉินจริงๆ ชื่อกระทู้ หลินเฟิงลูกชายคนทรยศ ชื่อกระทู้ พฤติกรรมแย่ๆของหัวขโมยคะแนนหลินเฟิง ชื่อกระทู้ คนจนขโมยกางเกงชั้นในมีคุณสมบัติอะไรมาใส่ร้ายรุ่นพี่ได้ โฮสต์ถูกคนอื่นใส่ร้ายและได้รับคะแนนวายร้าย10 ชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ของโฮสต์ลดลงอย่างมาก ได้รับคะแนนวายร้าย150 โฮสต์ได้รับความเกลียดชังในทีม คะแนนวายร้ายเพิ่ม200 โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทพวกนี้เกิดขึ้นได้ทันท่วงที แถมรางวัลคะแนนวายร้ายยังสามารถเอามาสุ่มได้อีก เอาละได้เวลาลองสุ่ม มาแล้วสีทอง ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับการปล้นทุกอาณาจักร ดีมาก มันน่าจะเหมือนกับการเดินทางไปยังโลกอื่นและปล้นพลังพิเศษของผู้อื่นได้ เอ๊ะ ที่นี่คือโลกของมังงะวันพีซ เอ๊ะ วิ่งแล้ว ดาวร้ายกำลังจะมา ช่วยด้วย ตรวจพบความผิดปกติการตอบโต้อันสูงส่ง host จะต้องปล้นมาไหม ตรวจพบความผิดปกติการตอบโต้อันสูงส่ง host ต้องการปล้นไหม อย่ามาพูดไร้สาระเมื่อได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ฉันก็ต้องการอยู่แล้ว ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ประสบความสำเร็จในการปล้น ได้รับความสามารถระดับ S บวกตอบโต้อย่างสุดยอด เตรียมกับ teleport ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณที่มอบพลังพิเศษให้ฉัน bye เฮือก อะไรเนอะ ทำไมสถานะถึงใช้งานไม่ได้ มหาอำนาจการตอบโต้อันสูงส่งไม่ได้เปิดใช้งาน ตอนนี้ host เป็นผู้เริ่มต้นที่เพิ่งตื่น และจำเป็นต้องได้รับการเลื่อนระดับสูงกว่านี้ จึงจะสามารถเปิดใช้งานความสามารถนี้ได้ ที่แท้ระดับก็ยังไม่พอ โชคดีที่ฉันจั่วการ์ดประสบการณ์มามากมายก่อนหน้านี้ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถผ่านเข้าสู่ระดับกลางของผู้เริ่มต้นได้ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถทะลุไปยังสู่ระดับสูงได้ มหาอำนาจการตอบโต้อันสูงส่งเปิดใช้งาน พลังใหม่ถูกเปิดใช้งานแล้ว และพรุ่งนี้จะเป็นจุดจบของโจฮาวยู มหาวิทยาลัยเฟิงหยุน ไอสารเลวหลินเฟิง มันเปิดเผยการหลบหนีของฉัน ฉันจะต้องฆ่ามัน นี่มันจิตสังหารช่างน่าสะพรึงกลัวมาก อยู่ให้ห่างจากเขา พี่ฮาวยู พี่ฮาวยู ฉันเจอไอสารเลวหลินเฟิงแล้ว จริงเหรอ เออ ดีมาก รีบนำทางไป ฉันจะส่งไอ้สารเลวนั่นไปลงนรกเดี๋ยวนี้ ดูสิ หลินเฟิงอยู่นั่น ฉันได้ยินมาว่ามีคนจำนวนมากตกไปอยู่ในมือของเขาระหว่างการทดสอบ ไปเร็ว อย่าเข้าไปใกล้เขา ดูเหมือนว่าในที่สุดฉันก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนวายเลย หลินเฟิง ไม่คิดว่าแกจะกล้ามาโรงเรียน ถึงขนาดคนที่หนีการทดสอบยังกล้ามาเลย ทำไมฉันถึงมาไม่ได้ ไอ้สารเลว แกเองที่อัปโหลดวิดีโอนั่น วันนี้ฉันจะไม่ทำให้แกตาย แต่จะทำให้ทั้งตระกูลของแกหายไป ช่างเถอะ ฉันวางแผนที่จะฆ่าแกอยู่แล้ว ถ้าทำได้ไปที่สนามกีฬาแล้วต่อสู้กัน ในเมื่อแกอยากตายมาก งั้นฉันก็จะสนองให้ ร่างอวตาร เอาไปกิน ช้าเกินไป แกไม่ได้บอกว่าจะฆ่าฉันเหรอ หลินเฟิง แกกำลังมองหาความตาย ไอ้ขี้แพ้หลินเฟิงสามารถปลุกพลังอันทรงพลังแบบนี้ได้ยังไง กลยุทธ์ของหลินเฟิงมันขี้ขลาดเกินไป เขาหลบไปมาในอากาศ เขามันคนเลวมาก ฉันหวังว่าลูกพี่จะฆ่ามันให้ตายได้จริงๆ ลูกพี่ พยายามให้มากขึ้นแล้วฆ่าหลินเฟิงเพื่อล้างแค้นให้ผม นี่ทำไมฉันถึงอยู่ในห้องพยาบาล คนอื่นๆอยู่ที่ไหน นักเรียนซูหยาตื่นแล้วเหรอคะ เอ๊ะ นักเรียนซูหยาตอนนี้คุณยังต้องรักษาอยู่นะคะ ฉันไม่สามารถทิ้งพวกเขาไว้ตามลำพังได้ ฉันต้องช่วยพวกเขา นายน้อยคนที่สามของตระกูลเซินเซินเทียนยี่ ซูหยาเธอออกมาทำไม แล้วการทดสอบนั่นเป็นยังไงบ้าง ฮะ การทดสอบทั้งหมดทำให้ไอสารเลวคนนั้นหลินเฟิงไม่เพียงแต่จะขโมยรางวัลบอสไปเท่านั้น เขายังขโมยคะแนนของเพื่อนร่วมห้องไปอีกด้วย ขโมยรางวัลบอส หลินเฟิงไม่ใช่ว่าเขาไม่มีพลังพิเศษหรอกเหรอ ผู้ชายคนนั้นปลุกพลังพิเศษของเขาในดันเจียน และตอนนี้ก็ยังหยิ่งผยองมาก ดูสิ หลินเฟิงกำลังท้าสู้โจห่าวอยู่บนสนามกีฬา ฉันคิดว่าเขาจะถูกจัดการอย่างแน่นอน อะไรนะ หลินเฟิงท้าสู้เหรอ และหรือว่าเขา ซูหยาอาการบาดเจ็บของเธอยังไม่หายดี เธอจะไปไหน ไปที่สนามกีฬาและหยุดพวกเขา หลินเฟิงไอ้สารเลวนี่มันหลอกซูหยาได้ยังไง ฉันต้องฆ่ามัน ไอ้คนน่ารังเกียจ นี่ไม่เหมือนกับความแข็งแกร่งของแกในดันเจียนเลย ตอนนั้นแกวิ่งเร็วมาก ไอ้สารเลว ถ้าแกมีความสามารถก็มาสู้กับฉันสิ แกมักจะพึ่งพาชื่อเสียงของตระกูลโจเพื่อครองวิทยาเขต อันที่จริงแกก็เป็นเพียงขยะที่ถูกทิ้งร้างโดยตระกูลโจ นอกจากตระกูลโจแล้วแกไม่มีอะไรเลย หุบปากไปซะไอ้ขี้แพ้ ไปเลยไปเลยฮาวอยู่เอาชนะมันเลย หลินเฟิงเป็นวายร้ายที่น่ารังเกียจจริงๆ host ถูกเพื่อนร่วมชั้นดูถูกได้รับคะแนนวายร้าย50 host ถูกเพื่อนร่วมชั้นเกลียดได้รับคะแนนวายร้าย50 ผู้ชมยังคงประทับใจมาก และฉันสามารถเก็บคะแนนไปสุ่มเพิ่มได้ ฉันสู้มันไม่ได้จริงๆ แย่แล้ว ฉันต้องใช้แคปซูลสีแดงนั่น ยานี่สามารถให้นายทะลวงผ่านขอบเขตใหม่ได้ในเวลาอันสั้น แต่จงจำไว้ อย่ากินเว้นแต่จะจำเป็นจริงๆเท่านั้น นี่น่าจะเป็นยาต้องห้ามในตำนานของตระกูลโจใช่ไหม ยา ถึงตาฉันแล้ว ไอ้มดปลวก เป็นเรื่องที่น่าสนใจความเร็วสามารถตามฉันทันได้ ไปลงนรกซะ จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ตอนนี้ถึงตาฉันที่จะต่อสู้ครับ ร่างกายอวตารของฉันมีความต้านทานไฟฟ้าสูง ดังนั้นอย่าคิดเพ้อฝัน ใครบอกว่าฉันสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดียว การโต้กลับอันสูงส่ง การตอบโต้แบบเต็มพิกัด คืออะไรกัน เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้ พี่หาวจะไปแพ้ ตอนนี้แกไม่ประทับใจแล้วเหรอ ตอนนี้แกเหมือนหมาที่ตายแล้ว หือ เจตนาข้านี่ โจหยานผู้อำนวยการสำนักวิชาการ โจหาวอยู่ไม่สามารถเอาชนะหลินเฟิงได้หลังจากที่กินยานั่นไปแล้ว เห็นแบบนี้แล้วก็เสียเปล่า คนที่โหดร้ายกับเพื่อนร่วมห้องแบบนี้ ดูเหมือนว่านายจะไม่คิดจริงจังกับฉันอีกต่อไปแล้วใช่ไหม เป็นการโดนที่ยุติธรรมระหว่างเราและไม่ละเมิดกฎของโรงเรียน ทำไมถึงมีเจตนาฆ่าแบบนี้ ผู้อำนวยการโจต้องการจะฆ่าฉันเหรอ จะฝ่าฝืนกฎโรงเรียนหรือไม่ก็ต้องตัดสินใจ เอ๊ะ คนที่เหลืออยู่ของตระกูลหลิน ตายซะ